สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กปาร์ตี้นาแฝกนะครับ ช่องยูทูบจารย์ตี้ผีบ้านะครับ บางอย่างนี่ผมอัพคลิปไปปิดหน้าต่ำเพื่อที่กรีดยางผ่าฝนนะครับ ปิดทั้งสวนนะครับ ระดับที่ต่ำคือระดับหัวเข่าลงไป คือว่าต่ำครับ บัดนี้มีคนเม้มมาเว้าครับ มาเว้าว่า แม่นแหละ ต้นใหญ่มันก็ออกดีแหละ โอ้ บ่อยากเว้ากับคนเรียนมาหลายเด้เนาะ ข้อยบอกว่าข้อยสิเฮ็ดให้เบิ่ง ข้อยบ่มักเว้าให้ฟัง เจ้าบ่ต้องเชื่อคำเว้าของข้อยดอก เข้าใจบ่ คำเว้าของคนน่ะมันลิ้นบ่มีกระดูก บ่มีประโยชน์ เบิ่งการกระทำ เบิ่งผลของมันดีกว่า โอ้ คือโมโหแต่เช้าแท้วะ มา สิเปิดให้เบิ่งนี่ ต้นน้อยเด้นี่ น้อยส่ำใดนี่ ต้นขาข้อยนี่ เอานี่ นี่ต้นขาข้อยนี่ เอานี่ เห็นบ่ น้อยกว่าต้นขาข้อยอีก เออ นี่ต้นน้อยเด้อนี่เด้อ บาดฟูฟีอยู่นี่ เปลือกกะบางนี่ โอเคบ่ มาสิเปิดให้เบิ่งบัดนี้ เอาเพียวๆ เลย เปิดมือเดียววะ <laughs> เดี๋ยวมันบาด ข้อยสิเปิดสามมีดเด้อ เพราะว่าให้ข้อยวางมีดได้ เข้าใจตั๋ว เปิดมือเดียวเด้นี่ คันเปิดมีดเดียว กะสิว่านั่นอีก นี่ เห็นบ่ ออก มึงดูมันย่อย มึงดูบัดนี้ ไอ้คนมันสิเว้า มันก็เว้าได้เบิดทุกอย่างเนาะ หามันนี่แหม หาเบิ่ง หาเบิ่ง บ่ต้องมันเว้านั่นเว้านี่ดอก มันบ่มีประโยชน์อีหยังเลยคำเว้าหั่น สู้การกระทำก็บ่ได้ เข้าใจอยู่บ่ เอานี่ เบิ่งดูนี่ มันออกบ่ เอานี่ ไปอีกต้นดู นี่ ต้นน้อยเบิดเด้นี่ เปิดเบิดนี่ สามมีดคือกันนี่ เบิ่งดูนี่ เห็นบ่ น้อย เออ มันก็ออกส่ำนี่ละ ก็เปิดหน้ายาง เออ เดี๋ยวเคลียร์นี่ออกก่อน มันขวางทาง บ่อยากใส่นิ้ว โอ้ มันติดอยู่ว่ะ โอ้ แสดงว่าตัดบ่ขาด ไป มาเบิ่งต้นนี้ดูบัดนี้ เปิดสี่ต้นติดนี่ มันต้นมันน้อย เห็นบ่ เออ มันก็บ่ได้ออกโจกโจกหลา ก็เปิดมือแยก จะเอาจังใด โอ้ อีหยังก็ได้ อันนี้ใส่เชื้อราปิดเบิดแล้วครับนี่ ยาฆ่าเชื้อราปิดเบิดเลยครับ บ่มีเดิน อันนี้ ขัดขวางการไหล เห็นบ่ เอาแค่นี้แหละครับผม บ่หยังดอก บ่ค่อยอยากคุยกับคนเรียนมาหลาย ปวดหัว พุ้น เห็นบ่พุ้น พุ้น พุ้น นี่คือใส่ยาฆ่าเชื้อราปิดไว้นะครับ นะครับ คันใส่ปูนแดงวะ ข้อยบ่อยากเว้านะ บ่อยากพากย์ เจ้าสิเปิดได้แบบข่อยบ่ ย้อนไปปั๊บสิบ่นี่ ฮะ ข่อยถามแหน่ <laughs> ของข่อยอะของจริง ข่อยบ่คุยดอก ข่อยเฮ็ดให้เจ้าเบิ่ง คนคุยคือคนเฮ็ดบ่ได้ แล้วเว้าให้เจ้าฟัง เข้าใจบ่ มีแต่คำเว้า ข่อยพิสูจน์ให้เบิ่งเบิดทุกอย่างหั่นล่ะ แม้แต่ตู้อ้วนก็ถืกข่อย แม้แต่ตู้อ้วนรถแมคโครน้อยก็ถืกข่อย บ่เชื่อความเว้าข่อย ข่อยก็พิสูจน์ให้เห็นหงายหลังทวนมาหลายคลิปแล้ว ข่อยบอกตรงโลด <laughs> คันเว้าหยังบ่เชื่อความข่อยนี่แม่นโลด เจอตับผู้เดียว <laughs> อยากลองของเลย <laughs> โอเคครับผม ขอบคุณครับ เว้าหยอกลาวเล่นซื่อเด้อ มื้อนี้ลาวมาสวย ลาวไปบุญบ้านลาว บุญอิหยัง บุญเบิกบ้านนี่ล่ะ ว่ามื้อนี้ลาวสิมาปีนคูให้ข่อย ก่อนที่ฝนสิมา โอเคครับผม ขอบคุณครับ